วัสดีค่ะ วันนี้นะคะไทยก็พาพ่อบ้านมาทำฟันที่กรุงเทพนะคะ พ่อบ้านฟันหน้าหักไปหนึ่งซี่นะคะ ทั้งหมดมีปัญหาห้าซี่นะคะเพื่อนๆ ก็คือไทยเคยหาข้อมูลที่อุบลนะคะ แต่ว่าส่วนมากนะคะ หมอฟันเขาไม่ได้อยู่ประจำนะคะ ในคลินิก ก็คือถ้าเป็นพวกดัดฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีหมอประจำ แต่ถ้าเป็นพวกรักษาหรือว่าทำฟัน เขาจะต้องนัดบางทีก็คือสองอาทิตย์เข้าครั้ง หรือว่าเดือนหนึ่งเข้าครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ ไทยก็เลยต้องมาทำที่กรุงเทพนะคะ ไทยก็ขับรถลงที่ถนนดินแดงนะคะ แล้วก็มาที่เส้นสุขุมวิทตรงแยกอโศก แล้วก็ขับมาที่โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลฟันของเราจะอยู่ตรงสุขุมวิทซอยสองนะคะ อยู่ในซอยประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะคะ เพื่อนๆ ก็คือดูสะดวกสบายดีค่ะ พักใกล้ๆ แล้วเราก็ได้เดินไปทำใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ รถก็ไปเรื่อยๆค่ะ พอตอนเย็นนะคะ พ่อบ้านก็บอกว่าพรุ่งนี้จะทำฟัน ก็ขอกินอาหารอร่อยๆก่อนนะคะ ก็เลยพากันมากินอาหารที่ เอ่อ ร้านอาหารอินเดียนะคะ เพื่อนๆ ที่ทองหล่อซอยแปดนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอาหารอินเดียนะคะ ก็แนะนำนะคะ เจ้าของเป็นคนอินเดียนะคะ คนเสิร์ฟก็เป็นคนอินเดียนะคะ ต้นตำรับโดยแท้เลยนะคะ เพื่อนๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ไทย confirm ค่ะ เพราะว่าไทยก็มาทานหลายครั้งแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็พอตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ เราก็ไปที่โรงพยาบาลฟันนะคะ ก็โรงพยาบาลฟันนี้นะคะ มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ เป็นโรงพยาบาลฟันโดยตรงนะคะ เพื่อนๆ ปกติคือดารามาทำเยอะมากนะคะ เพื่อนๆบอกเลย แล้วก็พ่อบ้านก็มาทำ เอ่อ ครอบฟัน ครอบฟันสามซี่นะคะ แล้วก็รักษารากฟันด้วยเซรามิกสองซี่นะคะ ก็คือข้างบนสองข้างล่างสามนะคะ เพื่อนๆ ก็คือทำตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะ เพื่อนๆ ทำสองรอบนะคะ ก็คือพักเบรกประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ทำต่อเลยนะคะ ไทยก็ทิ้งให้พ่อบ้านอยู่กับหมอนะคะ ไทยก็มาศึกษาเส้นทางในการขึ้นทางด่วนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่อยู่บนห้องพักอะค่ะ ไทยก็มองเห็นว่า เอ้า ทำไมถนนมันวิ่งสี่เลน ก็เลยงง งงว่า เอ้า แล้วเวลาเราขึ้นทางด่วนเพลินจิตเราจะขึ้นยังไงนะคะ เพื่อนๆ ไทยก็เลยมายืนตรงซอย ตรง ตรงซอยตรงแยกเนี่ยค่ะ แยกนานาเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ปรากฏว่า มันจะมีถนนเส้นเบี่ยงนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เลยขึ้นขึ้นทางด่วนเลยไม่ได้นะคะ เราต้องไปขึ้นที่ เอ่อแยกวิทยุนะคะเพื่อนๆ ข้างหน้าสถานทูต ยู เอส เอ นะคะ แล้ว เราค่อยตีย้อนกลับมาแล้วค่อยขึ้นนะคะเพื่อนๆ คือแบบ เออไปหาหมอก็สะดวกอยู่นะ แต่ขากลับมันลำบากนะคะเพื่อนๆ เพราะเราออกแต่เช้านะคะ คือเราออกตีห้าครึ่งอะค่ะ ทีนี้คิดว่าคราวหน้าสงสัยต้องเปลี่ยนที่พักค่ะเพื่อนๆ ส่วนอาหารเย็นวันนี้นะคะ ก็เป็น แกงพะแนงหมูใส่สับปะรดกระป๋องนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไทยเพิ่มเป็นตัว เอ่อหอมแดง แล้วก็ตัวตะไคร้สดทุบๆนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วเวลาเราใช้ตัว พริกแกงอะค่ะ จะได้ไม่เหม็นหืนนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะ พ่อบ้านให้ห้าดาวเช่นเคยค่ะ